สวัสดีค่ะนาตาลีพิแคมค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคนคนหนึ่งเนาะซึ่งเฮียเนี่ยอยากสัมภาษณ์มากๆ คือแบบว่าเห็นแล้วแบบว่า ก็เป็นคน energy เยอะมากๆค่ะ แต่ที่สำคัญเนี่ย สิ่งที่เราอยากจะรู้ก่อนที่เราจะไปเดินทัวร์ในที่แห่งนี้ต้องไปรู้จักเขากันก่อนฮัลโหล
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อย
Hi สวัสดีค่ะ ชื่อเดมี่นะคะ เขินมากตอนนี้เสียงแหบเบย
แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่เป็นแบบ
ตอนนี้กำลังเป็น trainee ของโรงแรมค่ะ
ใช้คำว่า trainee เหรอ
<laughs> Trainee to be เรียนทุกแผนกค่ะ
อ๋อ
เรียนตั้งแต่การบริหารจนไปถึงทำห้องแล้วก็ดูว่าทุกอย่างเป็นยังไง
เอ อ
แล้วก็
เออ
ดูหมดค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่โรงแรมอะไรเอ่ย
MetadeeConceptHotel
ซึ่งโรงแรมเนี้ยก็เป็นโรงแรมเป็นธุรกิจในครอบครัวของเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ แต่เราเริ่มต้นโดยการที่ต้องมาเป็นเด็กฝึกงานก่อน
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมทำไมเราถึงจะต้องมาเป็นเด็กฝึกงานก่อนทั้งๆที่เราก็เป็นธุรกิจของเราเองอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดมี่ไม่ได้จบมาด้าน hospitality โรงแรม
อืม
เดมี่เรียนศิลปะ <laughs> Fine Art Painting มา
อื ม อืม
บวกกับ เราก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์พอพี่ๆที่เขาทำงานที่นี่มาก่อนเรา เดมี่คิดว่าเราสามารถเรียนได้หลายอย่าง ก็เลยไปเรียนก่อน
เรียนที่นี่มานานหรือยัง
เรียนแบบมึนๆงงๆค่ะ เรียนแบบมึนๆงงๆค่ะไปทุกที่แล้วก็เรียนทุกที่แล้วก็
เออ
slow slow กับขั้นตอนเพราะว่าเราผ่านช่วงโควิดมา ก็เรียนผ่านช่วงโควิด
อืม
เรียนผ่านช่วงทุกอย่างมาแล้วเราก็แบบโอเค let's go
เออ นั้นในฐานะของเด็กฝึกงานที่นี่ ที่ที่ไหนอยากจะให้ อีจันไปเจอเป็นที่แรก
เราไปดูห้องกันก่อนดีไหมคะ
ต้องนำนะฮะ เพราะว่านี่เป็นถือว่านี่เป็นแขกที่จะต้องมาเข้าพักที่นี่
โอเคค่ะ So welcome to MetadeeConceptHotel and I'll be bringing you to your room.
เอ อ อ่าฮะ โอเค
It'll be this way.
Thank you <laughs>
<laughs> ทางคุณพ่อเขาอยากต้องการก็คือให้มี paddle board ให้ทุกคนสามารถพายเรือไปได้ทั่วทุกตึกทุกเกาะทุกหมู่บ้าน
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วตึกทั้ง 8 เรามีทั้งหมด 8 ตึก แล้ว 8 ตึกของเราอะค่ะ มีชื่อที่แตกต่างกัน MetadeeConceptHotel จริงๆแล้วมี 275 ห้อง และมี 2 คอนเซปต์
อืม
มีฟากใหม่ที่เป็น Elite แล้วก็ฟากเดิมที่เป็นเมทาดีวิลล่าคอนเซปต์คนละคอนเซปต์เลยค่ะเราก็เลยเรียกเป็นเมทาดีคอนเซปต์หนึ่งโรงแรม2คอนเซปต์
อืม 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 อ่ะ ในวิลล่าเมธาดีวิลล่าเนี่ยเป็นแนวยังไง
ค่ะ
แล้ว Elite เป็นยังไง
วิลล่านี่จะเป็นต้นไม้ ความธรรมชาติขาวเงียบ
อ๋อ
แล้วก็มีความสงบ มีความรู้สึกว่าเราต้องการ
อ่าฮะ
relax ไปอยู่แบบ home away from home oasis ความเบาๆ
อืม
สบาย ส่วน elite เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบ แบบ art let's go ศิลปะ activity design ทุกอย่าง
เออ
ให้แบบเด็กเล่นน้ำ
อืม
แล้วพ่อแม่ก็ดูสามารถดูแลเด็กได้อะไรประมาณนี้
ความชอบมากนี่คือแบบว่าเดินลงมาเนี่ยเจอสระน้ำเลย
ค่ะ
แต่จะดีมากถ้าห้องข้างๆเนี่ย มีผู้ชายหล่ออยู่แต่จะดีมากถ้าห้องข้างๆเนี่ย
หนุ่ม
มีผู้ชายหล่ออยู่
หนุ่ม
เราจะได้เดินแล้วเข้าห้องเขา
เนี่ยนะคะเขาก็จะมีลวดลายของตึกปลากระเบนเอืงที่จริงๆแล้วทุกตึกมีตึกลายของตัวเองแล้วพอมารวมกันทั้งหมดจะได้เป็นโลโก้ของเมธาดีนะคะ
อ ม อ๋อ
แล้ว ใช่ค่ะแล้วนี่ก็เป็นปลากระเบนทำไมถึงโลโก้ของตึกปลากระเบนจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมและมีเส้นอันนึง
อ่าฮะ
เป็นดุดเหมือนหางของเขาอะค่ะที่มา
อืมอืม
ซึ่งเราก็อัตลักษณ์ของหางของเขาอะค่ะมาแล้วก็อีกอัตลักษณ์หนึ่งก็เป็นตัวปีกของเขาใช่ไหมคะ
อืม
คือโรงแรมเราใส่ detail เรื่องการดีไซน์เยอะมากเรื่องนี้ส่วนอันนี้ก็คือเดมี่วาดเองเหมือนกัน
เออก็คือเดมี่วาดเองหมดเลยทั้งหมด
อันตรงนี้เดมี่วาดหลายอย่างค่ะ
เออแสดงว่ามันแทรก symbol อย่างเงี้ยก็คือถูกตีความมาละ
ถูกต้องค่ะ
ว่าอันเนี้ยจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แสดงว่าตึกเนี้ยคือตึกแปดที่มีปลากระเบนเดี๋ยวไปตึกอื่นก็
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ มีตึกนกเพราะว่าจริงๆแปดอัตลักษณ์จาก
ธรรมชาติทั้งหมดเลยปะ
สิ่งที่ อยู่ใกล้ล้อมรอบทะเลค่ะตั้งแต่
อ๋อ
ดวงดาวระดับน้ำทะเลจนไปถึงใต้ท้องทะเลค่ะ
ห้องที่เราจะเข้ามานะคะคือ8817เอ
Welcome
อ
เด็ดที่สุดในห้องนี้ค่ะในดีไซน์ของโรงแรมคือเราต้องการให้ผู้หญิง
อืม
ที่มาพักหรือว่าเป็นผู้ชายก็ได้หรือว่าใครที่มีสัมภาระเยอะสามารถเข้าไปใส่ของไว้ในห้องน้ำได้หมดเลยค่ะห้องน้ำจะใหญ่เท่าห้องน้ำเอาไว้เต้นได้
อืม นี่ จะบอกว่าตรงนี้คือชอบมากเลยนะการที่มี walk-in closet ด้วยเนาะมีห้องน้ำเดินทะลุถึงกันมีบาร์อยู่ตรงนี้ เนี่ยโต๊ะนั่งแต่งหน้าได้อะไรเงี้ยนี่จริงๆนอนในนี้ก็ได้เนี่ย
สมมติมา ใช่ไหมคะเดี๋ยวก็ว่าเหมือนตอนที่สร้างแล้วเราก็เอาแบบกระเป๋ามาไว้ตรงนี้กระเป๋าไว้ตรงนี้กระเป๋าไว้ข้างบนแล้วเก็บทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วในห้องก็ไม่ต้องมีอะไรเลย
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ อืมแล้ว
คือห้องก็เป็นพื้นที่นอน
อันนี้สิ่งที่รับรู้ได้เนอะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอันนี้เราจะมาเดาฐานะคนออกแบบกัน ในการดีไซน์แล้วก็พวกแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในห้องอ่ะมันถูกจัดวางหมดแล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้ถ
ถั่วูต้มค่ะถั่วต้มค่ะ
กไหม ถูกไหม ถูกดีไซน์จากพฤติกรรมของมนุษย์ที่คาดว่าน่าจะใช้แล้วมันก็ต้องมีนั่นนี่ยุยะยุยะไปหม่ด
ใช อย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีไฟสำหรับ makeup ลงมาเวลาคนนั่งบนโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีกระจกส่วนทุกอย่างก็จะมีการออกแบบมาลวดลายก็จะกลับมาอีกแล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็จะเพิ่มอะไรอันนี้คือตึกปลากระเบนก็จะเป็น
เออ
symbol ของตึกปลากระเบนอีก
อีกสิ่งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าดิฉันน่ะนอนไปแล้ว2คืนเนาะสิ่งหนึ่งที่ชอบมากคือละอองฝอยน้ำของฝักบัว เธอมันเหมือนแบบ relax ไปหมดเลยมันคือแบบเป็นเส้นฝอยน้ำออกมาแล้วแบบ
ใช่
น้อยมากที่จะเจอโรงแรมอย่างนี้นะฮะ
ก็จะบอกอีกหนึ่งอย่างค่ะไฮไลท์ของห้องน้ำนะคะ
คือ
คือ ที่ชาร์จแบตขณะใช้ส้วม
อ๋อก็คือแล้วให้มันจะช็อตไหม
ไม่ช็อตค่ะ คือเดี๋ยวสำหรับดูนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ใช้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปุ๊บ
เออ
แล้วพอเราใช้เสร็จ โอ้ ต้องใช้มือแล้ว แล้วก็วางมือถือไว้ตรงนี้เลย
อ๋อ
คุณพ่อหนูชอบใช้ห้องน้ำก็เลยคิดไว้ว่า
เอ้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆเนาะที่แบบไม่เคยจะมีใครคาดคิดเนาะอีกสิ่งหนึ่งที่เข้ามาแล้วรู้สึกคือจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของโรงแรมที่เข้ามาแล้วก็จะได้กลิ่นเลย
คือโรงแรมนี้เป็นแบบ very family made ก็คือไม่ว่าจะเป็น
อืม
detail เรื่องการเลือกของเลือกนู่นเลือกนี่คือจะเป็นทางในครอบครัวเราเลือกหมดเลย กลิ่นหน้าตารูปแบบ เราจะคุยกันเยอะมากค่ะ ก่อนที่จะออกมาใช่
ใช่ไหม นั้นมันพูดได้ไหมว่าอันเนี้ยโรงแรมอะการดีไซน์อะมันเกิดจากพฤติกรรมของคนต่างๆในครอบครัวเนอะแล้วเมื่อเป็นคำว่าครอบครัวมาเลยว่าครอบครัวจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนในครอบครัว
ใช่ค่ะ โอ้ยตายแล้วพี่รถมากใช่ค่ะ
ใช่ไหมเมื่อเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้คนในครอบครัวมันก็เลยเอาออกมาให้ลูกค้าเนี่ยเพราะว่าฉันผ่านการ
ใช่ จริง ผ่านการใช้มาแล้วว่าฉันชอบเข้าห้องน้ำฉันต้องใช้มือถือ
มันรส เออ
ฉันชอบศิลปะฉันชอบต้นไม้เพราะว่าต้นไม้ที่โรงแรมคือน้องชายเป็นคนชอบต้นไม้
เออ
เราก็จะเลือกนิสัยต้นไม้อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมคะต้นจักรนะคะที่เราเลือกจะเป็นต้นที่
อ่าฮะ อืม
อีกหนึ่งอย่างคือ welcome to pool access นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นสระที่เชื่อมต่อทุกตึก
อ่าฮะ
อันนี้เป็นสระทองสระ ที่คุณพ่อบอกฉันอยากได้สระทอง
เออ
ก็มีสระทองขึ้นมา
คือไม่รู้ไม่ชี้ก็บอกฉันอยากมีสาใส่สีทองใช่ไหมเอ
ฉันอยากได้สระทอง ใช่ค่ะ เพราะว่าสระจริงๆแล้วสระสีทองมีความหมายที่ดีสีทองกับสีแดงเป็นสีมงคลของจีน
อ สีมงคลของคุณจีนและนี่คือห้องของชั้นหนึ่งที่จะเดินออกมาที่สระว่ายน้ำเลย
ใช่ค่ะ
อะไรที่เห็นบันไดเนี่ยฮะ
อันนี้คือ pool access ชั้นสอง
ชั้นสองอ๋อชั้นสองสามารถเดินลงมาได้เหมือนกัน
ซึ่ง เดินลงมาสวยๆได้เลยค่ะ จากข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่าง
เออ
ส่วนเราก็มีติดประตูไว้ข้างบนเพื่อสมมติมีน้องๆ เพื่อไม่ให้น้องๆเขาเดินลงมาโดยที่พ่อแม่ไม่เห็น
อ๋อ
อยากให้เป็นความรู้สึกเป็น pool access ที่อาจจะไม่ได้มีผลกระทบจากข้างล่างเกินไป อันนี้จะเป็นห้อง two bedroom
Two bedroom
สำหรับเวลาคุณมากับเพื่อนของเพื่อน family ถูกต้องค่ะ Welcome นะคะ
ใหญ่มาก
แล้วทั้งสองห้องจะมีห้องน้ำเองนะคะ
ฝั่งโซนสีแดงก็จะเป็นห้องแบบพิเศษ
ใช่ค่ะ
เนี่ย คิดดูสิใส่ detail ความเป็นท้องทะเลแม้กระทั่งโคมไฟ chandelier ที่เป็นลักษณะของเปลือกหอยอะแต่ใช้ด้วยการจักสานเอาอะ
อันนี้ก็ต้องมอบให้สถาปนิกที่เขา ได้ดึงความเป็นทะเลออกมาในรูปแบบ
อ่าฮะ
abstract งานศิลปะอย่างเช่น
อ่าฮะ
painting ก็จะเป็นรูปแบบที่มาจากเปลือกหอยตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เอา shape ออกมา เอาแค่ลายออกมา บวกกับ shape ที่ถูกทำให้มันแบนลงกลายเป็น 2D ซึ่งสร้างเป็น
อืม
abstract image ขึ้นมาที่ยังมีความทะเลยังดึง inspiration มาจากท้องทะเลอยู่
อือฮึ อืม อีฉันชอบมากๆนะคะ การหยอด branding โลโก้ขาวดำเข้าไปอยู่ในแต่ละจุด แล้วเดินยังไงก็จะไม่ละสายตา คือเดินไปที่ไหนอะคุณเห็น branding หมดเลย ขอใช้คำว่านี้นะ Creative Art Marketing คือมันใช้ art ในการทำ Marketing ทั้งหมดในแต่ละจุดหมดเลย เดินออกมายังไงต้องเจออะคือตั้งแต่ต้นทางจนคุณกลับอะคุณไม่มีวันที่จะลืม branding เราเลย
เรา ไม่ได้เห็น
เอาละค่ะ เราเดินดูรอบจะหมดละ มันเอาจริงๆอ่ะเดินวันหนึ่งคิดว่าไม่หมดเนาะโอ้โห
เดินวันหนึ่งก็คือยังจะเห็น detail ไม่หมดเหนื่อยแบบ
ใช่ เออ
ร้อนแล้วก็แบบอยากจะลงน้ำเลย
อืมนั้นช่วยสรุปหน่อยว่ามันเข้ามาที่เนี่ยมาที่โรงแรมเนี่ยเนาะ ก่อนที่เราจะไปบอกว่าโรงแรมนี้ดียังไงต้องถามว่า โรงแรมเนี้ยสอนอะไรเราบ้าง
โรงแรมเราจะอยากจะให้รู้ว่า hospitality จากครอบครัวสู่อีกเหมือนเปรียบเสมือนคนที่มาพักเป็นครอบครัวอีกหนึ่งคน
อืม
มอบทุกอย่างที่เราจะมอบให้ครอบครัวของเราให้กับคนที่มาพัก และรวมถึงความโชคดี ความสุขสบาย ความหวังดี ความ friendly แล้วก็ความช่วยเหลือ อันนั้นคือตันกะ
อืม
vision ที่เราต้องการสร้างของคำว่าเมธาดี เพราะเมธาดีจริงๆแล้วมาจากคำว่าเมธีคือคุณปู่ของเดมี่นะคะ
อืม
แล้วก็บุญมา แล้วพอรวมกันก็เป็นเมธาดี เมตตาดีจากคุณเมธีและคุณบุญมาค่ะ
อ
เพราะว่าเมื่อก่อนเราสร้างเป็นร้านเม็ดมะม่วงเล็กๆ
ืม
ขายเม็ดมะม่วงของฝากที่ภูเก็ตชื่อเมธี แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆ แตกบานมาเพื่อสร้างเป็นหลายๆอย่างมอบให้กับผู้อื่นต่อค่ะ
อืม เออคอนเซปต์นี้ดีเนาะก็คือแบบ ทุกคนที่เข้ามามันเหมือนคนในครอบครัวของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องให้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราอยากจะให้คนในครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วมันรวมถึง
อืม
detail ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราคุยกันว่า อันนี้เป็นสิ่งที่เราใช้ปกติแล้วในห้องน้ำแล้วนี้เป็นปกติแล้วเราจะชอบเสพศิลปะประมาณนี้นะ ปกติเราชอบอย่างนี้ก็คือจะเป็น personal touch ทุกอย่างจะมีความคิดเลยว่าโอเค user เขาต้องการอยากอะไรเขาต้องการใช้อะไรบ้าง
อืม
เขาต้องมาโรงแรมแล้วเขาอยากเก็บของตรงไหนบ้าง จะทุกอย่างเราจะคิดถึง user เป็นหลักเลยค่ะ
อันนี้มันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะที่แบบ หลายๆที่อะอาจจะคำนึงถึงแค่ว่าเฮ้ยเราทำเนี่ยลูกค้าพอใจยังไงแต่สิ่งที่โรงแรมนี้ทำคือลูกค้าที่เข้ามาพักอะจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนในครอบครัวยังไง
แล้วก็สบายยังไง แล้วก็ใช้ชีวิตแบบได้ long stay ได้ยังไง
อื ม
โดยที่มีความอำนวยความสะดวกสบายให้เหมือนบ้าน
อืม
แต่ว่าเป็นบ้านที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
เอออย่างที่เราทราบกันดีว่า ตัวน้องเดมี่อะเขาก็ชอบงาน art เนาะก็ไปเรียน art ที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมีจบด้าน fine art ศิลปะเลยค่ะ
อ๋อเรียน fine art เลยนะฮะเออนะฮะ
จริงๆแล้วอยากเป็นจิตรกร ไม่ได้อยากมาบริหารโรงแรมนะคะ
นะฮะ
อยากเป็นจิตรกร ไม่ได้อยากมาบริหารโรงแรมนะคะ
เออนะคราวเนี้ยด้าน art เนาะในคนไทยชอบมีความเชื่อว่าการเป็นศิลปินเนี่ยเป็นงานศิลปะเนี่ยเป็นศิลปินไส้แห้งเคยได้ยินคำนี้ไหม
เคยค่ะ
เออ วันเนี้ยการที่เราเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวเนาะแต่มันอาจจะถูกนำเสนอใน exhibition ในการออกแบบโรงแรมการดีไซน์คอนเซปต์อะ ช่วยหาคำจำกัดความที่มันมากกว่าศิลปินไส้แห้งให้หน่อยหรือพูดง่ายๆคำพูดนี้มันจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังอยากทำงานศิลปะยังไงได้บ้าง
เดมี่กำลังคิดอยู่ว่า on the way to becoming an artist กำลังเดินไปเป็นศิลปินเดมี่อาจจะยังไม่กล้าที่จะพูดว่าเป็นศิลปินเต็มตัว
อืม อืม
เพราะว่าเดมี่เห็นศิลปินที่เขาเก่งมากๆในโลกก็มีเยอะ
อืม
แต่ว่าเดมี่เชื่อว่า เราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เราสามารถผสมผสาน เพราะว่า art สามารถอยู่กับเราได้ทุกอย่างและชีวิตของเราเริ่มต้นจากความรู้สึกและความรู้สึกก็อยู่บนความงานศิลปะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นงานศิลปะ
อืม
ทุกคนก็มีความงานศิลปะในตัวค่ะ
อืม สิ่งที่เราจะเห็นเนาะเห็นถึงว่าจะเป็น ศิลปินรุ่นใหม่เนาะเป็นคนทำงาน art ที่จะทำนะแต่สิ่งที่มีในตัวเดมี่ตอนนี้นะแล้วก็กล้าพูดได้เลยว่าเนี่ยมันคือเสน่ห์ของความเป็นไทยอย่างหนึ่งคือความ humble เออเดมี่ให้เกียรติทุกคน ให้เกียรติทุกอย่างแล้วก็ให้เกียรติตัวเองแม้กระทั่งงานศิลปะที่เราอยากจะส่งต่อออกไปข้างนอกอันนี้พูดจากใจสำหรับการที่เราได้รู้จักกันครั้งแรก จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่า ตั้งแต่ครั้งแรกสัมภาษณ์มานี่คือสัมภาษณ์สดนะ ไม่เคยหือ ไม่เคยเออไม่เคยเจอในกลับมาเจอครั้งแรก สิ่งที่เราเจอเดมี่ครั้งแรกเนี่ย คือไม่มีอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่าเราจะเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่แบบ มันจะ feel good อะไรขนาดนี้วะ
ไม่หรอกพี่นาตาลีก็น่ารักด้วย
เออ จริงมันจะทำให้รู้สึกว่าเราสามารถคุยกับคนคนนี้ได้ทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ยิ้มไปยิ้มมา ถ้าเรามองคนคนหนึ่งเป็นมนุษย์อะแล้วมนุษย์คนนั้นน่ะทำอะไรให้กับสิ่งรอบตัวบ้างนะ มนุษย์คนนั้นน่ะย่อมมีเสน่ห์เสมอนะคะ มนุษย์บางทีอาจจะคิดแต่เรื่องของตัวเอง แต่วันนี้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอายุประมาณ 25 ใช่ไหมกำลังคิดถึงเรื่องอื่นๆ แล้วก็วาง mindset วิธีคิดให้ชีวิตตัวเองมีความสุข แล้วเอาความสุขของตัวเองเนี่ยกระจายให้คนอื่นด้วย ใช่ไหมและที่สำคัญไม่ได้คิดอย่างนี้คนเดียวนะคะคิดอย่างนี้ทั้งบ้าน
ใช่ค่ะ ว่าเราจะทำยังไงให้เส้นทางของเราเดินไปในแนวที่เป็นของเรา แต่อยู่ด้วย harmony กับทุกคน
อ่ะไหนๆเลย ฝากโรงแรมเลยค่ะ อันนี้เข้าสู่ช่วงการขายเลย
เมธาดีคอนเซ็ปต์โฮเทลนะคะ อยู่ที่ภูเก็ต เดินจากหาดกะตะประมาณ 10 นาที ถ้าเกิดใครมีโอกาสว่างอยากมาเล่นสระน้ำสีทองสระน้ำสีแดง 800 เมตร หรือว่ามีความสุข แล้วก็มาหาเดมี่ได้นะคะ ที่เมธาดีคอนเซ็ปต์โฮเทลค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเดมี่มากๆเนาะแล้วก็ happy มาก วันนี้สิ่งที่อีจันได้นะคะ ที่นาตาเลียได้เนี่ย มันคือคนที่มีพลังบวกใกล้ๆอยู่ข้างเราคนหนึ่งแล้วสิ่งหนึ่งที่มันตอบโจทย์นาตาเลียมากๆ มันทำให้รู้ว่าความประหลาดอย่างนาตาเลีย เราจะไม่ใช่คนประหลาดอีกต่อไป เพราะเรามีคนที่คิดเหมือนกัน แล้วเราก็มองความสุขผ่านงานศิลปะ แล้วเราก็มองว่าการมีความสุขคนเดียวอะมันไม่ยั่งยืนเท่ากับความสุขของเราอะทำให้อีกคนหนึ่งมีความสุขได้
อย่างที่เขาบอกกินข้าวคนเดียวไม่อร่อยเท่ากินข้าวกับเพื่อนๆและครอบครัว
ดังนั้นลาแค่นี้ค่ะดิฉันหิวเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันก่อนลาแค่นี้ค่ะดิฉันหิวเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันก่อน